บริษัทปูแดง 168 ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ วันนี้ปูแดง168มีผู้นำมาจากหลายหลายค่ายเข้ามาที่บริษัทปูแดง168มากมายเหลือเกิน ด้วยประสบการณ์ที่ผมผ่านระบบเครือข่ายมา20กว่าปีนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าบริษัทไหนวันนี้นะครับ ไม่ว่าบริษัทไหนก็แล้วแต่นะ ถ้ามีผู้นำหลั่งไหลเข้ามาบริษัทหนึ่ง ท่านจง โปรดฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าบริษัทนั้นไม่ดีจริงไม่เจ๋งจริง คุณคิดว่าผู้นำ บุคคลเหล่านั้นเขาจะมาร่วมงานกับปูแดง168ไหมครับ ผมตั้งคำถามนะครับ วันนี้ท่านอย่าพลาดนะครับ วันนี้ผู้นำของเรา มาจาก ค่ายอื่นแล้วมีประสบการณ์มาแล้วหลายหลายค่าย มาฝากชีวิตไว้กับปูแดง168ทำไมถึงต้องทำปูแดง เรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่า พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดีไข่โตซานปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดีไข่โตซานปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับวันนี้ ผู้นำมาจากค่ายอื่นๆโดยเฉพาะตัวท่านนะครับผู้นำของเราที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะ เขามีประสบการณ์การทำเครือข่าย บางท่าน เป็น10บริษัท20บริษัท ที่เขาสมัครไว้นะฮะแล้วที่ไปสอบถามไปดูมาผมว่าบางท่านนะเป็นร้อยร้อยบริษัทก็มีครับ แต่วันนี้ทำไม มาฝากชีวิตไว้ที่ ปูแดง168ครับ ท่านนั้นคือคุณธนงศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมธนงศักดิ์แก้วดี อาชีพรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านผือน้อยอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
วันนี้ยังเป็นครูอยู่
ยังรับราชการอยู่ครับ
อยู่จังหวัดอะไรอะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์ จริงหรือไม่มีประสบการณ์การผ่านธุรกิจระบบเครือข่ายมาแล้วหลายค่าย
จริงครับผม
สาเหตุอะไรที่ ทำไมต้องย้ายค่ายบ่อยๆสาเหตุคืออะไรฮะ
สาเหตุที่ย้ายค่ายบ่อยหนึ่ง สินค้า เพราะว่าการ ทำงานการทำธุรกิจ อันดับแรกเนี่ยที่ผมมองคือผมจะมองด้านสินค้าว่า มันจะสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้หรือเปล่า แล้วก็สาเหตุที่ย้ายค่ายบ่อย เพราะว่า แผนรายได้แผนการจ่ายรายได้
สินค้า
สินค้า
แผนรายได้
แผนรายได้ แล้วก็แผนการจ่ายนี่บางครั้งบางที ประกอบการไป ได้สักระยะหนึ่ง ผู้ประกอบการก็จะเปลี่ยนแผน
โอ้เปลี่ยนดื้อๆเลย
ครับผม ครับอยู่ๆก็เปลี่ยน
สมมติครูกำลังบรรยายอยู่ถูกไหมครับ
ครับผม
คุณเป็นครูด้วยถูกไหมฮะ
ครับผม
ท่านก็บรรยายอยู่วันนี้บอกว่าแผนอย่างนี้
ครับ
วันดีคืนดีเขาบอกเปลี่ยนแผนเลย
ครับ
ครูเอาหน้าไว้ไหนครับ ครูจะสู้หน้ายังไงครับ
มันก็ สู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ๆธุรกิจของเรากำลังดำเนินการไปด้วยดีแต่ว่าการจ่ายอาจจะเป็นกับผู้ประกอบการหรือบริษัท ที่จะจ่ายไม่ได้หรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้ขอเปลี่ยนแผน
โอ้เปลี่ยนดื้อๆเลย
ครับผม
นี่คือประสบการณ์ที่ ผมใช้คำว่าเลวร้าย
ครับผม
เข็ดไหมถามจริงๆ เขาทำมาแล้วหลายใจหลายเจ้าแล้วเราก็เจอปัญหานี้คุณเข็ดไหมกับเครือข่าย
เข็ดครับ บางครั้งบางทีนี่ ถ้าค่ายนี้ เขาเปลี่ยนแผนรายจ่าย ก็ต้องหาค่ายใหม่ ก็คืออันดับแรกก็ต้องดูว่าสินค้าที่มันจะวางตลาดได้แล้วก็สามารถที่จะตอบรับกับลูกค้าได้นี่ ก็ลองไปศึกษาและเข้าศึกษาว่า แผนการจ่ายมันจะเหมือน บริษัทที่ผ่านๆมาหรือไม่นะครับ
ก็เรียกประสบการณ์ชีวิต
ครับผมประสบการณ์ชีวิต
ถูกไหม ครูก็ได้มาแล้วนี่โอ้ยในเมื่อเขาจ่ายอย่างนี้เราไปเจอเอาจ่ายอย่างนี้อีกมันจะจ่ายได้เหรอเพราะมันฝังอยู่ในใจ
ครับ ครับผม
มันก็วางชิดไว้ละ <laughs> ก็เรียกประสบการณ์ของครูถูกไหมครับ
ครับผม
นอกจากสินค้า นอกจากแผน ยังมีอะไรที่ทำให้เราแหม่เจ็บช้ำน้ำใจฮะ
เจ็บช้ำน้ำใจนี่คือสินค้าบางครั้ง มัน หมด คือหมายความว่าการนำเข้า ของสินค้านี่ เวลา การตลาดนี่ที่ลูกค้าต้องการ แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆ สินค้ากับ มาไม่ได้มาไม่ถึง
ไม่มี
ไม่มีสินค้าขาดสต็อกหรือบางทีอาจจะเป็นกับ
อืม
upline อาจจะสต็อกไว้ ก่อนก็ได้อย่างนี้นะครับบางครั้ง
อืม
เราโอนเงินไป
อืมอืม
แต่ทีนี้แทนที่ upline จะลงรหัสให้เราก็ไม่ลงสินค้าก็ไม่ส่งมาให้นะครับมันก็เคยมีปัญหา
อืม อืม
หลายบริษัทนะครับที่เป็นลักษณะอย่างนี้
อืม แล้วผู้ประกอบการล่ะ บางทีเราเข้าไปถูกไหมครับ
ครับผม
เราก็นั่งฟัง ใหม่ๆเราฟังดูดีนะ ถูกไหมครู
ครับผม
นะโอ้โหมีคำมั่นสัญญาว่าจ่ายอย่างโน้นให้อย่างนี้ผมจะเป็นคนคุณธรรมผมมีประสบการณ์ แล้วเจออย่างนี้ แล้วอนาคตที่คุณอยู่อะฝากไว้มันเป็นอย่างไรบ้าง ตัวผู้ประกอบการฮะ
ตัวผู้ประกอบการ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนมีคุณธรรม แต่พอลักษณะการทำงานเข้าไป เรื่องแผนรายได้อย่างที่ผมว่าแผนรายได้นี่
อ๋ออยู่ๆเปลี่ยน
เปลี่ยนครับผม
อ๋อจากผู้ประกอบการ
ครับ
ฉันจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
โอ้แสดงว่าการบริหารงาน
การบริหารงาน
ครับ
คือลักษณะว่าขาด ภาวะความเป็นผู้นำในลักษณะว่าคือ ไม่สนใจกับ ตัวแทน จำหน่ายหรือว่านักธุรกิจที่อยู่ร่วมธุรกิจด้วยนะครับ
ก็พูดตรงๆก็คือครูธนงศักดิ์นี่ มุ่งมั่นตั้งใจทำถูกไหมครับ
ครับผม
แต่มาเจอปัญหา ความไม่แน่นอนของบริษัท
ครับผม
ถูกไหมครับเอาแหละ ถามอีกข้อหนึ่งประสบการณ์ผ่านมาเครือข่ายมากมาย ขบวนการฝึกอบรมแต่ละบริษัทที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ประสบการณ์การฝึกอบรมนี่ส่วนมาก อย่างค่ายใหญ่ๆค่ายยักษ์ใหญ่ที่ผมเคยผ่านประสบการณ์มาตั้งแต่ปี
อืม
2531 นี้
อืม
เขาจะเป็นลักษณะของการสาธิตสินค้า
อืม
คือถ้าหากว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเสร็จ เขาก็จะให้เราลงสินค้าเพื่อที่จะไปนำเสนอแล้วก็สาธิตสินค้าเพื่อที่จะ วางตลาดหรือ ขายสินค้าตรงนั้นนะครับ แต่การฝึกอบรม มันก็เป็นลักษณะของการ ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าเทคนิควิธีการขายต่างๆยังไม่มีครับผม
อืม คือขาดเทคนิค
ขาดเทคนิค
บอกว่า มาดูสินค้ารายละเอียดเพราะสินค้าพูดไม่เป็น
ครับผม ครับ
ถูกไหมครับก็ต้องอธิบายให้รายละเอียดแต่เทคนิคอีกอย่างอื่นเราไม่รู้
ครับเทคนิควิธีการขายการนำเสนอนี่
อ่ะถามคำสุดท้ายผ่านเครือข่ายมากี่ปีแล้วครับ
เครือข่ายนี่ผมผ่านมาประมาณ20ปีครับผม
20 ปี
ครับผมเพราะว่าผมรับราชการนี่ก็30 ปี
โอ้
ก็รับราชการเสร็จ
ถ้า 20 กว่าปีก็คงเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทแรก
ครับผมเริ่ม
ซึ่งเป็นครูของเราเนาะ
ครับผมอันนั้นเป็นอาจารย์
ต้องขอบคุณเขาจริงๆนะฮะ
ครับ
อ้าววันนี้ผมตั้งคำถามใหม่แล้วครับ ทำไมวันนี้ ซึ่งคุณมีประสบการณ์20กว่าปีเครือข่าย คุณเอา กล้าฝากชีวิตไว้ที่ปูแดง168มันมีอะไรดีครับครูครับ
ปูแดง168ที่ผมประทับใจคืออันดับแรกนี่ ผมได้ ความรู้ได้ทราบจากสื่อ โดยเฉพาะสื่อทีวี นะครับในครั้งนั้น
อืม
ผมก็ได้ศึกษาดูเห็นปูแดงครั้งแรกผมก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่แต่ว่า ในฐานะที่ผมเป็นครู แล้วก็เป็นนักจัดรายการวิทยุด้วยนะครับ
อืม
ผมก็เลย พยายามศึกษาดูว่าปูแดงเป็นอย่างไรและหลังจากนั้น ก็มีตัวแทนจำหน่ายที่จะมาให้ผมประชาสัมพันธ์หรือว่าเป็นสื่อกลางในการนำเสนอ ของบริษัทปูแดงผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายของปูแดง เพราะว่า โดนใจในลักษณะที่สินค้านี่ราคาถูกแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับ ลูกค้าได้
อืม
โดยเฉพาะที่ติดใจอยู่คำหนึ่งก็คือว่า ปูแดง ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตและก็ปลดหนี้เพื่อชาติผมชอบตรงนี้ครับ
แล้วได้จริงไหม
ได้จริงครับ
ที่ผ่านมาจากลูกค้าที่เอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่า
ครับผมตอบรับดีมากเลยครับ
อืม แสดงว่าพูดตรงๆก็ได้ก็คือแบรนด์ติดตลาด
ครับผม
ครูก็ขายง่าย
ขายง่ายครับ
ถูกไหมครับนอกจากสินค้าดีมีอะไรอีกครับ
นอกจากสินค้าดีแล้วก็ดูที่ประกอบการผู้ประกอบการก็เป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็ บริษัทของเราก็มีสำนักงานใหญ่ มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง
อืม
นี่คือความมั่นคง หนึ่งผมมองธุรกิจนี่หนึ่งผมดูสินค้า สองผู้ประกอบการ สามบริษัทแล้วก็ความมั่นคงของบริษัท โรงงานผลิตเป็นของตัวเองนี่มันคือความมั่นคงที่เราจะสามารถ พึ่งพาได้ตรงนี้ครับผม
นั่นคือความมั่นคงของบริษัท
ครับผม
ถูกไหมครับ นอกจากความมั่นคงบริษัท ขบวนการในการฝึกอบรมนะครับนะฮะที่ครูบอกว่าผ่านมามากมาย
ครับ
ผมว่าครูก็เป็นวิทยากรด้วยถูกไหมฮะ
ครับผม
ซึ่งเป็นครูถูกไหมฮะ
ครับผม
มาฝึกอบรมที่ปูแดง168มันต่างจากค่ายอื่นๆไหมครับ
การฝึกอบรมของบริษัทปูแดง168นี่มันก็เริ่มต้นตั้งแต่อันดับแรก การ เข้าประชุม OPP และ BBC คือ OPP นี่ก็คือการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสินค้าเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของบริษัท แล้วก็ BBC นี่ก็จะเป็น ขั้นตอนแรกของการฝึกความเป็นผู้นำนะครับความเป็นผู้นำแล้วก็มีคอร์ส training แล้วก็มีคอร์สที่คนไม่ธรรมดาจนถึงผู้นำตัวจริงผู้นำต้นแบบ
ครับ
คือจะ บริษัทนี่สามารถที่จะจัดให้สำหรับผู้นำทุกท่านในตรงนี้ เพราะว่าเป็น เรื่องราวของจิตวิทยาการขายแล้วก็การประกอบการ ผมยอมรับว่าบริษัทปูแดง168ไทยแลนด์จำกัดนี่สามารถที่จะ ให้ความรู้ตรงนี้กับ บรรดาตัวแทน แล้วก็ต้องขอขอบคุณบริษัทอย่างมากนะครับที่เห็นความสำคัญของการฝึกอบรมตรงนี้ครับผม
ครับนี่คือขบวนการฝึกอบรม
ครับ
วันนี้คุณมั่นใจแค่ไหนที่ยังอยู่ปูแดง168ครับ
ผมมั่นใจ 100% ครับ
มีอะไร ที่คุณคิดว่ามั่นใจอย่างนั้นฮะ อะไรมั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจ1สินค้า
อืม
ในเรื่องของคุณภาพ
อืม
นะครับโดยเฉพาะปูแดง168โฉมใหม่นี่ตอบรับ หรือว่ามาตรฐานของสินค้านี่ดีมากเลย
ครับ
นะครับเพราะลูกค้าที่ส่วนมากจะเป็นเกษตรกรนี่นำไปใช้เสร็จนี่3 วันเห็นผลครับตอนนี้
โอ้โห
ความเข้มข้นมากกว่าเดิมแล้วก็เห็นผล
อืม อืม
ผมสามารถการันตีได้เลยว่าถ้าหากว่าใช้แล้วไม่เห็นผลนี่ยินดีให้นำขวดเปล่ามา รับเงินคืนได้เลยนะครับ
เพราะเรามีการประกันความพอใจด้วยครับท่านผู้ชมครับใช้ไม่ดีเอาขวดเปล่ามาแลกผู้นำเราได้เลยครับนะฮะเอาล่ะ
ครับผม
ในฐานะที่ผ่านประสบการณ์มามากมายในระบบเครือข่าย นะฮะช่วยเชิญชวน คนที่ยังล่อนไปล่อนมานะผู้นำที่ทำธุรกิจอยู่นะฮะ เชิญชวนนะครับเชิญเลยครับ
ครับสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มต้องการที่จะเสริมรายได้ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ หรือว่า ท่านใด ที่ต้องการที่มีรายได้ บริษัทปูแดง168ไทยแลนด์จำกัดของเรานี่ไม่จำกัด วุฒิไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวิชาความรู้การศึกษาต่างๆ ขอเพียงแต่ท่านเปิดโอกาส มา ที่บริษัทปูแดง168ไทยแลนด์จำกัดของเรา บริษัทของเรานี่มี ความมั่นคงทางด้านของบริษัททั้งผู้ประกอบการก็มีความ ซื่อสัตย์ยุติธรรม แล้วก็สินค้าของเราก็มีมาตรฐานโรงงานผลิตก็มีเพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการประกอบธุรกิจตรงนี้นะครับผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเปิดโอกาสให้กับชีวิตของท่าน แล้วก็ บรรดาตัวแทนจำหน่ายนะครับที่อยู่ใกล้ ศูนย์จำหน่าย ปูแดง386อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะอยู่ที่ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์นครราชสีมาร้อยเอ็ดยโสธรนะครับหรือทั่วราชอาณาจักรนะครับถ้าต้องการที่จะใช้ บริการ เกี่ยวกับสินค้าของปูแดงไคโตซานที่ศูนย์จำหน่ายปูแดง386อำเภอรัตนบุรีก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านและก็แจงทุกสายงานครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ผู้นำอีกท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์การทำเครือข่ายมากมายเหลือเกิน มีประสบการณ์ทำเครือข่ายมากกว่า 20 ปีครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ประสบการณ์มันจะสอนเราทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เราเคยเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อน มันสอนเรานะครับ เช่นเดียวกับผมนะฮะสิ่งที่เราผ่านมา เรารู้ แต่วันนี้ เราเป็นผู้ประกอบการแล้ว เราจะทำในสิ่งที่ เราโดนมาแล้วเราจะไม่ทำแล้วครับ ครับ โทรเข้ามาหาผู้นำของเราสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบ ยินดีและดีใจด้วยครับสวัสดีครับ พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดีไข่โตซานปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีสที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดง ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ในรูปแบบเม็ด จากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกา เม็ดน้ำมันปูแดง สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ลดการเสียดสี และป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ความร้อนในห้องเครื่องลดลง เครื่องยนต์สะอาด ควันดำ และมลพิษลดลง ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งาน หรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ 5-25% เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก US EPA ประเทศสหรัฐอเมริกา และผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน และดีเซล จากสถาบัน SGS Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และสารพิษ มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง 10 ล้านบาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่ นักธุรกิจอิสระปูแดง ทั่วประเทศ
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ธุรกิจระบบเครือข่ายอย่างที่บอกนะฮะมากกว่า700บริษัทแล้ว โดยเฉพาะปูแดง168กลับมาอีกรอบหนึ่ง วันนี้มีผู้นำหลั่งไหลเข้ามาบริษัทปูแดง168มากมายเหลือเกิน วันนี้ถ้าบริษัทปูแดง168ไม่มีจุดขายไม่ดีจริง ท่านเชื่อไหมครับว่า ผู้นำจากค่ายอื่นๆเขาจะมาร่วมงานด้วยหรือครับ มันต้องมีอะไรดีใช่ไหมครับ ตรงนี้นะฮะ คุณต้องถามผู้นำ นะคนที่มีประสบการณ์การทำเครือข่าย เขาจะวิเคราะห์ทีละฉะทีละฉะทีละข้อทีละข้อ ด้วยประสบการณ์ที่เขาสะสมมา20กว่าปี เขาดูออกครับ อะไรดีไม่ดีเขาดูออกฮะโดยเฉพาะปูแดง168ด้วยยิ่งดีครับเพราะอะไรครับ เปิดมาแล้วจะร่วม10ปีนะฮะ มันมีอะไรดีเหรอครับ ทั้งที่ผ่านประสบการณ์มามากมายเหลือเกินเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดมามากมาย ถ้าไม่ดีจริงวันนี้เขาจะเปิดใหม่ได้อีกรอบเหรอครับ มันต้องมีดีสิครับ โทรก็มาหาผู้นำของเราสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบ หมดเวลาเวลาหมดสวัสดีครับ
ตารางบรรยาย OPP ต่างจังหวัดประจำเดือนกันยายน 2554 วันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2554 OPP โรงแรมดิโอวาเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลา 12:30 น.ถึง 14:30 น.วันพุธที่ 7 และวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน 2554 หลักสูตรทะลุจุดเดือดสู่คนไม่ธรรมดา โรงแรมพิจิตรพลาซ่า จังหวัดพิจิตร เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา วันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2554 OPP โรงแรมพิจิตรพลาซ่า จังหวัดพิจิตร เวลา 12:30 น.ถึง 14:30 น.
ปูแดงปูแดงทุกหัวระแหงใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้ง่ายใช้ดีทุกท่าน ปลดหนี้มีเงินทุกบ้าน ทุกคนเรียก